มาวันนี้บ่จำแจ่วแล้วบัดนี้
กินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้วันนี้เนาะ
โดยว่าสิแกงหน่อไม้ใส่ผักกาดน้อยหั้นแหละ
แกงหน่อไม้ใส่ผักกาด
โดย
มา
ใส่ผักกาดน้อยหั้นนะ
ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ บุญเกิดมาในท้องพ่อท้องแม่ให้ก็ได้ยินนี่เด้
อ้าวน้องเคยกินได้
ว่า
โดยว่าเคยแกงหั้นนะ
มันบ่หืนบ่
บ่
บ่ได้อยู่สร้างเฮือนหอให้น้องนาง
<laughs>
เฮ้ย น้องนางขออนุญาตถามได้บ่
โดย
แบบว่ามีแฟนมีหยังแล้วบ่มีผู้บ่าวมีแฟน โธ่ มาอากาศคือสิเย็นๆเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนค่อยค่ำลงแลงเดินทางขึ้นมาเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดจอดถึงแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะ มาฮอดที่ บ้านวังคูนเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดินทางขึ้นมา2คนทางบ่าวจันและบ่าวบุญสาละวัน2คนขึ้นมาก่อนทีมงานพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อพบเจอกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากมาแต่ภาคใต้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ขึ้นมาภาคเหนือหรือว่าทิศทางตะเวน ออกพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาก็โอ้ยมาหนองคูนมายามใดนี่มีอากาศแบบว่า ลมเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยค่อนข้างจะลมแต่ว่าเริ่มจะสงัดไปแล้ว เนาะเดินทางขึ้นมารอบนี้ก็ ระหว่างเดินทางกับลม และรถสู่ลมนะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดก็ สู้ๆพี่น้องเอ้ยทั้งบ่าวบุญกับทีมงานกันเนาะ <laughs> มารอบนี้ก็พี่แหละมายืนอยู่หน้าเฮือนหน้าซาน ของน้องนางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้มา ดำเนินการเนาะที่ว่าค้างคาไว้ก็คือ เงิน ที่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีฝากไว้นำบ่าวบุญให้ดำเนินการซื้อไม้แป้นให้ทางครอบครัวน้องนางเพื่อสร้างบ้านสร้างเฮือนให้กับน้องนานบ้านวังคูน พี่น้องเอ๋ยเนาะที่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ได้ติดตาม หลายหลายคนเนาะที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะ <laughs> ผู้ทาง อาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องก็สิได้เข้าไปหาทาง ดอกฟ้าลาตีบ่พี่น้องอีกครอบครัวหนึงที่เพิ่นก็ ทางมาตูนที่ว่าได้ทางน้ำให้แล้วพี่น้องเนาะที่ว่าได้เจาะน้ำบาดาลให้ในตอนนั้นเนาะ โดย ให้เพิ่นไปถ่ายอยู่พุ่นพี่น้องแล้ววนตามไปเนาะ เพราะว่าเฮาสิถ่ากันยามมันค่ำมันมืดนะตอนนี้ก็เริ่มตะเว็นสิลับขอบฟ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาหาทางน้องนางเพิ่นก่อนเพื่อมาโอ้ลมเรื่องไม้เรื่องตอก แล้วก็ถามเรื่อง ไม้ตอกขอกน้ำเนี่ยพี่น้องพอแล้วเพียงพอแล้วบ่สำหรับ สร้างโครงห้างหรือว่าตั้งเสาเฮือนได้แล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะ จังไดก็ติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อขอบใจทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทย ที่ให้บ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้แล้วก็ครอบครัวทางน้องนางเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆไปซะบ่หลายยายห่างไปหาไปชมกับน้องนางกันเลยพี่น้องเนาะไป ตัดภาพออกมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยแสงตะเวนเหลืองเหลื่อมพี่น้องเนาะใกล้สลับขอบฟ้าไปแล้วพร้อมกับอากาศเย็นๆอยู่หน้าเฮือนหน้าซาน ของน้องนาง บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ย ไปหับไปชม น้องนางนำกันเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่พี่น้องเอ้ยน้องนางเอ้ย อยู่เฮือนอยู่บ่ โอ้ยพี่น้องขออนุญาตขึ้นไปหาหน่อยเด้อ ว้าไม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเราเนี่ยจัดให้จัด หนักจัดเต็มให้แล้วนี่เนาะ ไปขึ้นไปเฮือนไปซ่านมันก่อนเป็นได อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ น้ำเต็มอุเต็มแองนี่แหละเขาเอิ้นว่าคนดุเนาะ โอ้พักจากสวนบ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย อย่างดีเด้พี่น้อง <laughs> บ่ลองลมปองปุ้ยลงนี่ <laughs> ใส่อยู่ใส่เด้บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้อีลูกครัวอยู่ในครัวเฮือนครัว
โดย
เนาะ สบายด
โดยสบายีดี
สบายดีน้องนาง
โดย
กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่
ต้มหน่อไม้ว่าสิแกง
ต้มหน่อไม้ว่าสิแกง
โดย
โอ้มาอยู่นี่ละอุ่นชุยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อุ่นแหน่หน่อยนึงหั้นนะ
อุ่นหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
เลย ต้มด้นแล้วบ่นี่พอแกงแล้วบ่
หากะต้ม
มาทันเวลาพอดีเนาะเบิ่งกันเนาะ
โดยสุกข้าวแล้วก็ต้มเลย
เนาะแกงกินแรงเลย
โดย
มามื้อนี้พี่น้องมาแต่ละเทื่อกะ กินข้าวยังน้องนางจ้ำแจ่ว
โดย
มาบ่ได้ก็จ้ำแจ่ว มามื้อนี้บ่จ้ำแจ่วแล้วบัดนี้
กินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้บัดนี้เนาะ
โดยว่าสิแกงหน่อไม้ใส่ผักกาดน้อยหั้นแหละ
แกงหน่อไม้ใส่ผักกาด
โดย ใส่ผักกาดน้อยหั้นนะ
ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อวุ้นเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ให้ก็ได้ยินนี่ได้
อ้าวน้องเคยกินได้
ว่า
โดยว่าเคยแกงหั้นนะ
มันบ่ขึ้นบ่
บ่
เคยได้ยินแต่ว่าแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง
อันนี้ก็แซ่บคือกันแบบว่าผักกาดน้อยนี่นะ ผักกาดใหญ่มันสิหืนหน่อยนึงแต่ว่าผักกาดน้อยบ่ได้
โดย ใช้หาเปิดให้มาเบิ่งพี่น้อง
หน่อไม้หน่อยเดียว
หน่อไม้น้อยเดียว
โดยแหนงหน่อไม้ไผ่ค่ะ
แนวหน่อไม้ไผ่
โดย
เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแฮง
มารอบก่อน ก่อนสิกลับกับตาตูบตาบวมพี่น้องเอ้ยเนาะ มารอบนี้จบเจืออยู่เด้บัดนี้เนาะ
โดย
หน้าใสพุดพองนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย <laughs> เป็นจั่งใดทั้งพ่อทั้งแม่สบายดีคือกันอยู่บ่
โดยสบายดี
คือเห็นช่วงหนึ่งว่าตอนเบายาวว่าพ่อเจ้าบ่สบายบ่
โดยช่วงนั้นเพิ่นบ่สำบาย
เป็นไข้บ่
โดยเป็นไข้หวัดนี่แหละ
เป็นจั่งใด หาควายพ้อแล้วบ่
พอแล้ว
เออดีใจดี
พอแล้วแต่ว่า
ฮะ
แม่น้องปล่อยอีกแล้วบ่เห็นอีก
อ้าว
เดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นอีกหั้นนะ
ปล่อยแล้วเฮาปล่อยอีกแล้วบาดนี้
โดย
เบื่อนอีกบาดนี้
โดยไปหา
ไปเห็นตอนไหนเห็นอยู่ไสอยู่ไกลบ่
อยู่ภูบ้านเควิงพู้น
ป๊า
แบบว่าเพิ่นไปทั่วทีปหั้นนะ
โดย
แม่บิ๊กมีแต่เขาตัดมาแล้วแล้วเพิ่นก็ไปทั่วทีปเลย
อืม
เห็นแล้วแม่น้องปล่อยอีกแล้วไปอีกเทื่อที่สองแล้วบ่เห็นอีกหั้นนะ
ไปก็เพิ่นสิไปบ่อนเก่าพู้นบ่จัก
โดย
บ่เพิ่นเคยไปหากินพู้นแหละเนาะ
โดย
ไปหาโลดบ่อนเก่าน่ะบ่อนที่เพิ่นเคยไปกินน่ะเนาะ
โดย
ซาสมัยตะกี้บ่าวบุญก็เคยเลี้ยงควายนี่แหละพี่น้องเลี้ยงควายแล้วก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็ ตอนปล่อยชีวิตก็หาเว้นดอกเนาะ ไปเห็นอยู่บ่อนไกลไกลพู้นแหละบาดเราไปเทื่อที่สองก็ไปหาอยู่บ่อนใกล้ๆที่เพิ่นเคยไปน่ะเห็นเนาะ
โดยแบบว่า
เพิ่นมาเคยไปกินบ่อนเก่าแก้วเก่า
เพิ่นเคยอยู่บ่อนเก่านะ
แม่น เป็นไดข้าวน้ำซ้ำปลายังพอกินอยู่บ่ยังหลายอยู่บ่
โดยยังครึ่งเป้านะ
ยังเครื่องเป๋า
โดย
ที่ว่าบุญซื้อมาให้ตอนนั้นน่ะบ่
โดยเป้าตัวที่สามนะ
ยังเครื่องเป๋าพี่น้องเอ้ย เครื่องเป๋านี่สิกุ้มได้จักทิศบัดนี้
ประมาณ2 อาทิตย์ปลายนี่แหละ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โดย
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายพี่น้องเอ้ย เหมาะอยู่เนาะมานั่งอยู่ เพิ่นครัวนี่เนาะ
โดย
ผิงไฟเพราะว่าอากาศหนาวเนาะมานี่เนาะ
โดย
เย็นๆเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
อากาศหนาวก็หากะ2-3มื้อนี่แหละ
ขึ้น หนาวกว่า ก็สิส่ำกันล่ะพี่น้องส่ำกันกับที่ว่าบ่าวบุญไปมาแต่ปากซองแดนหนาวอะเนาะส่ำกัน แต่เพิ่นบ่ลมตอนน่ะบัดมาฮอดนี่บัดลมบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญก็ขึ้นมาก่อนกับบ่าวจันทร์สองคนเนาะ
โดย
ที่มุ่งหน้าขึ้นมาก่อนทีมงานส่วนบางบ่เตียงก็ยังอยู่ปากเซอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเดินเรื่องกับบ่าวเมฆเพิ่นกำลังเฮ็ดอันนั้นเนาะ พาสปอร์ตพี่น้องเอ้ยใช้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นไปใช้คือเงียบแท้มื้อนี้
พ่อของน้องก็มื้อเช้านี้น้องบอกให้เพิ่นไปถามเบิ่งราคาไม้แล้วเพิ่นก็ไปแล้วบ่เห็นมาเลย แล้วแม่ของน้องก็เอาน้องหั้นนะแบบว่าน้องบ่สำบาย
โดยเพราะว่าวุ้นฝากให้ทางน้องนางเนาะได้หา ให้ทางพ่อเพิ่นหาทางเบิ่งไม้เนาะ
โดย
เพราะว่าไม้ก็ บ่บุญถามทางร้าน เพิ่นที่ว่าขอเบอร์โทรไว้น่ะเพิ่นก็ยังบ่มา
โดย
ไอ้แปะน่ะก็เลยอยากให้ทางพ่อน้องนางนี่หาซอยอีกแห่งหนึ่งแหน่เนาะถามร้านค้าที่นั่นอยู่เซโปนนี่แหละ
โดย
เนาะ แบบเพิ่นแทงไปแล้วยังบ่มาเห็นมาแล้วเนาะ
โดยยังบ่มา
พังเบิ่งถ้าเพิ่นมามื้อแลงอะส่งบอกบ่าวบุญนี่เด้อ
โดย
ว่าเพิ่นสั่งอยู่ร้านใดบอกละ
โดย
บอกจุดบ่าวบุญก็ได้บ่าวบุญสิไปสั่งเพิ่นมื้ออื่นแล้วแกะมาให้
โดย
ให้รถเพิ่นแกะมาให้มาแล้วก่อนทางบ่าวยาวมันซื้อไม้มาให้บ่
โดย
ฮู้อยู่ว่ามันซื้อมาให้เท่าใด งบประมาณ บ่ฮู้นำเพิ่นบ่
<laughs> เพิ่นส่งมาใหม่มื้อนั้นก็อยู่พร้อมกันกับน้องนั่นแหละแต่ว่าลืมหั้นนะ
โดยมีแต่ไม้งามๆเนาะไม้ร้อยเลยเนาะ
โดย โดย
ไม้ค้างไม้คือไม้เส้นพี่น้องเอ้ย กะว่าเพียงพออยู่บ่เด้เนาะไม้ส่ำนี้เนาะ
น้องก็บ่รู้จักคือกันพอแล้วถ้าว่าบ่พอก็ยังอยู่หน่อยเดียวหั้นนะ
โดย ได้ถามทางพ่อเจ้าตืมเนาะ
โดย
โดย เราก็บุญสิปรึกษาทางบ่าวยาวตืมพี่น้องเอ้ยโทรถามมันตืมว่า งบประมาณเนาะทางเฮือนน้องนางเพิ่นนี่ เบิดแล้วบ่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะ ว่าสิดำเนินการแบบใดแน่พี่น้องเอ้ย อยากตั้งเฮือนตั้งศาลให้ทางน้องนางเพิ่นนี่แหละเนาะมีไม้ครบแล้วก็บ่มี งบตั้งเฮือนตั้งศาลก็เอาอีกแล้วเนาะทาง
คนไผเด้
คนภายบ่
<laughs> เอานอกบ่ได้บ่
ออกนอกบ่
<laughs>
<laughs> พอแล้ว
คนไผนะ
ขอ
เอาตายย่อยนะ
เราจะทิ้งไพ่ได้มันอุ่นได้พี่น้องเอ้ย
โดย น้องคนไผ
มาซะมาออกมาซะน้องมา คิดว่าน้องเพิ่นสิให้บ่แม่นเนาะ
คนไผหน่อยนึงนะ
คนไฟพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เป็น <laughs> น้องนอนนะ
น้องชายบ่
โดยเพิ่นบ่สำบายคือกัน
อ๋อ บ่สบายคือกันพี่น้องเอ้ยมาซะออกมานอกพี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เว้นก็รับเข้าฟ้าไปเลยพี่น้องเอ้ยยังน้อยหนึงเนาะ แล้วก็ บ่เห็นแล้วนี่พวม ยังเว้นแหน่พอได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นก็มีแต่ลุงเฮิมกับบ่าวยาวเนาะ
โดย
เลยมาเห็นน้องนางรอบนี้รู้สึกว่าผุดผ่องเนาะ มีราศีแบบว่า คนมีความสุขเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็แบบว่า อิหยังว่าพี่น้องแบบคนอยู่ดีมีแรงหั้นน่ะเนาะ
โดย
แบบว่าสดใสกว่าแต่ก่อนๆเนาะหรือว่าเป็นนำอากาศบ่ถ้าว่าอากาศร้อนนี่น้องนางสิเป็นแบบหนึ่งแม่นบ่
โดย น้อง
ฮะ
<laughs> บ่รู้จักอะนะ
เพราะว่าโอนสังเกตมาเห็นน้องนางยามมันร้อนนี่หน้าเพิ่นสิแดง
<laughs>
<laughs> เออ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วก็มาฮอดจอดเทิงแล้วเด้อพี่น้องเฮือนน้องนางบ่ได้มากันหลายอาทิตย์เติบอยู่เนาะ เขาก็เหลืออยู่เครื่องกระสอบบ่
โดยเครื่องกระสอบ
แม่ไปทางไหนกับแม่เพิ่น
แม่
แม่อยู่พุ่นเนาะ โดย <laughs> เบิ่งบ่วนเอาของต้อนของฝากมาให้ก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
หอยต้องแรงกกจำปาพู้นพี่น้องเอ้ยเป็นพวกขนมข้าวต้มขนมเนาะบ่วนซื้อมา นี่พี่น้องเอ้ยหอยอยู่พี่ <laughs> ขนมข้าวจี่เนาะ พอได้ ฝากต้อนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ข้าวจี่สวรรค์ ข้าวจี่สวรรค์ข้าวจี่เซโน พี่น้องนางลงมาลุ่มพี่ลูก มาเบิ่งทางใหม่ก่อนป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ไม้ค้าง ไม้ขาวเนาะ ไม้ขาวมีจักต้นมีจักเส้นนี่2 4 6 8 10 12 13เส้นเนาะ เห็นบ่
โดย
อันนี้13อันนั้นไม้48บ่ โอ้ไม้48เบิดเลยเนาะ
โดยแกนั้นมีแต่ไม้สิแปลงเบิด
ไม้48เบิดเลยพี่น้องโอ้คือสิเพียงสิพออยู่ที่บ่ตัวเก่าก็มีอยู่เนาะ
โดย
เสาก็ครบแล้ว เนาะ ถ้าว่าตั้งก็ตั้งอยู่พุ่นบ่
โดยถ้าว่าตั้งก็ตั้งอยู่นี่หั้นน่ะ
ก็มี FC ถามเข้ามาหลายพี่น้องไงว่าเฮือนน้องนางนี่ ใจสิเฮ็ดคือทางเฮือน บ่าวจันทร์ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ทางน้องมากัดนะพี่น้องเอ้ยเป็นทรงที่ว่า งามแล้วก็ บ่ใหญ่เนาะ
โดย
ดีงาม พี่น้องเอ้ย เก้าเสา บ่ได้อยู่ สร้างเฮือนหอให้น้องนาง
<laughs>
<laughs> น้องนางขออนุญาตถามได้บ่
โดย
แบบว่ามีแฟนมีหยังแล้วบ่มีผู้บ่าวมีแฟนแล้วบ่
บ่มี
บ่มีเนาะยังโสดเนาะ
โดย โดย
โดยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะถามเนาะ เพื่อ ยันว่าน้องมีฟงมีแฟนแล้วยังบ่มีเนาะ
โดย
โดยน้องนางยังโสดเด้อพี่น้องเด้อยัง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่เนาะยังเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งอยู่
โดย
ยังบ่กล้ามีแฟนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> โดยดีแล้วดีแล้วเนาะเฮาบ่มีแล้วดีเนาะแต่ว่า
โดย
เฮายังอยู่นำครอบนำครัวยังเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มันก็ ดีไปอย่างหนึ่งแหละเนาะ
โดย
มันก็บ่ได้คิดหลายถ้ามีแฟนเข้ามานี่ก็ มีภาระความคิดอีกแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
คิดฮอดแต่แฟนได้บาดนี้
<laughs>
<laughs> โดยเฮาสร้างของฝากของต้อนเนาะก็คือข้าวจี่แล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆเด้อ
โดยโดยขอบใจหลาย
จากบ่าวบุญเอง โดยเพิ่มความเป็นหวัดให้
ๆ โดย
<laughs> โดย น้องนางนี่เป็นคนแบบว่า ภูมิแพ้ไวเนาะ
โดย
กินหยังแล้วสิแพ้พี่น้องเอ้ย
โดย มื้อนั้นหั้นน้องก็บ่รู้จักคือกันว่ากินหยัง ว่าตื่นเช้ามาเอ้าในตาไปบวมหมดแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อแลงก็คือว่าได้กินแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
น้ำในก็ไปตักอยู่คือเก่าอยู่ลุ่มคือเก่า
โดย
โดย มาก็สังกะสีเพิ่งคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ <laughs> โอ้ย ติดต่อก็มันขาดเบิดแหละเนาะนางเนาะ
ต่อบ่ได้แล้วมันขาด
ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
โดยอยู่เฮือน จีนเพิ่นก็ไปเอาอยู่ แต่ว่าเรือรถตลอดไปหั้นน่ะหลายคน
เพิ่นมารับอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดยเดี๋ยวนี้เพิ่นมารับแล้ว
ทั้งน้องนางเอ้ยน้องเพชรน้องบุญไปอยู่บ่
อยู่เฮือนคือกัน
อ๋อบ่ได้ไปเนาะ ต้มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แถวนั้นก็เป็นป่าไม้บิ๊กเบิดเนาะ
โดย
แนมไปเนี่ยบ่มีไม้แบบว่าธรรมชาติได้พี่น้องเอ้ย
บ่แบบว่ามีแต่ไม้บิ๊กหมดเลย
เป็น ไม้บิ๊กเบิดทุกอย่างเลย แถวนี้เพิ่นยังบ่ได้ตัดเนาะ
ตัดแล้วแต่ว่าลูกเพิ่นหั้นน่ะมันหักก็ขึ้นมาใหม่
มันก็ขึ้นมาใหม่
โดย
ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ทางเฮือนน้องนางเอ้ยเฮือนน้องเพชรเพิ่นก็ใส่นั่นแหละเนาะ
โดย ใส่ประตูแล้ว
ใส่บานประตูแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ปิดอัดแน่นหนาแล้วบาดนี้เนาะ บ่มีลมผ่านเข้าแล้วบาดนี้บ่มีฝนพระแล้วเด้อดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ <laughs> ก็มีแต่นั้นนั่นแหละเด้อนางเด้อ
โดย
ให้ทางพ่อเจ้าไปเบิ่งทางไม้ตื้มให้อ้ายอีกแหน่เนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นได้คำตอบใดก็ส่งบอกบ่าวหน่อยเด้อ
โดย
ว่าเพิ่นขายเส้นเท่าใดจักแมตรเนาะ ว่ามีงบอยู่3ล้าน
โดย
3 ล้านกีบ หรือว่าประมาณ 5,000 บาทพี่น้องเอ้ย เผื่ออยากซื้อไม้แป้นมาให้น้องนางนี่แหละจักสิพอบ่พอก็ เอาส่ำงบบ่บุญมีเนาะ
โดย
<laughs> จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยแล้วก็บุญสิถามทางบ่าวยาวเพิ่นเติมอีกว่างบประมาณเพิ่นที่สุดซอยทางบ่าวยาวเพิ่นนี่ สิซอยทางชาวนางเพิ่นนี่เพียงพอหรือว่าส่ำใดแหน่เนาะ สิได้พอค่าสร้างตั้งโครงร่างให้อยู่บ่เนาะ
โดย โดย
ขึ้นเสาไว้นี่ก็ยังดีเลยเนาะสิได้รู้ว่าไม้พอหรือส่ำใดส่ำใดเนาะ
โดย
โดย <laughs> เอามีแต่แนวนั้นแหละเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแรงมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่ก็คือมื้ออื่นนั่นแหละ
โด โดย
พอเฮาขึ้นมาใหม่ขึ้นมามื้อนี้มื้อแรกพี่น้องเอ้ย ก็มาหาน้องนางเลย มื้ออื่นจั่งว่ากันเรื่องไม้เรื่องตอกเดี๋ยวมาส่งให้เนาะ
โดย
โอเคจ้ะเนาะเมื่อก่อนได้ซะเด้อ
โดย
มื้ออื่นพ้อกันใหม่
โดยสบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
<laughs> มื้อแล้วอยู่ถ่ายกินแกงหน่อไม้เป็นหยังซะนี่เนาะ
กินก็กินแล้ว
แกงหน่อไม้ใส่ผักกาดอยากลองกินเบิ่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โดยผักกาดน้อยหั้นนะ
พ่อแม่พี่น้องเคยกินคือน้องนางเฮ็ดกินอยู่บ่เนาะ
โดย
กินแกงหน่อไม้ใส่ผักกาด เป็นแนวใดแซ่บ จะว่าแซ่บคือน้องนางว่าจักนี่เนาะผักอยู่ในสวนเฮานี่บ่
โดย
ใช้พาไปเบิ่งสวนให้จักเล็กจักน้อยซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ให้พาให้น้องนางพาไปเบิ่ง
ผักกาดของบ่าวตูนเพิ่นซื้อมาให้แล้วน้องก็หว่านหั้นนะ
ไปเบิ่งผลพืชก่อนพี่น้องเอ้ยจากสวนน้องนาง เกิดงอกขึ้นมาส่ำใดแหน่แล้วเนาะ ใจ แวบโอ้ เขียวอุ้มทุมเขียวชอุ่ม
โดย ผักบ่งามหั้นนะ
เด้พี่น้องเอ้ย หมักแตงกำลังเนาะ กำลังแมงกิน
แม่งกินหมดแล้ว
หมักถั่วกำลังขึ้นเนาะ หมักคุงก็ยังอยู่นี่เนาะ
เหลือ5หน่วย
เหลือหาหน่วยตามกินตลอดอยู่บ่
<laughs> โดยกินคุมื้อหั้นนะ
กินคุมื้อ
โดย บ่มีแนวกินก็ปิดหมกหุ่งตำ
โดย <laughs> เอาสู้ๆต่อไปนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซะเนาะ เพื่อความอยู่รอดเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือ ต้มผักจากสวน จำแจ่วของมื้อกันเนาะ
โดย
แต่ว่ามื้อนี้มีอาหารดีก็คือแกงหน่อไม้ใส่ผักกาดลอยบ่
ผักกาดน้อย
ฮะ
<laughs> ผักกาดน้อย
ผักกาดน้อย
โดย
<laughs> เด้อๆโอเคใส่เมื่อปากันบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะสบายด
โดย
ี
สบายดี
โดย ขี้มิ้นบ่เนี่ย
โดยชีวิต
โอ้ โดยโอเคซะขึ้นไปเบิ่งหม้อแกงเด้อจักหน่อยหม้อ ไฟไหม้หม้อได้หะเนาะ <laughs> โดยไปซะเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาเยี่ยมมายามน้องนางขึ้นมาเหนือ ฮอดก่อนหมู่ก่อนพวกเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เนาะมื้ออื่นทาง บ่เสียงบ่หรือว่าทางลุงเฮิมบ่พี่น้องเอ้ยว่าสิขึ้นมาตามหลัง ถ้าว่าเพิ่นเคลียร์เวียกเคลียร์งานแล้วก็สิขึ้นมาตามหลังมื้ออื่นเนาะ บางเทื่อก็มื้อนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยยังบ่แน่ใจนำเพิ่นยังโทรถามอยู่เนาะตอนนี้ขึ้นมาก่อนแล้วฮอดบ้านวังคูนเรียบร้อยเด้อพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ <laughs> มาเยี่ยมน้องนางก่อนดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางช่องบ่าวยาวก็ได้ซื้อไม้ให้แล้วแล้วก็ทางช่องบ่าวบุญ เนาะกับ FC จากใจดี FC ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยว่าผิดว่าถูกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหิวข้าวแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่ากินข้าวคาบเดียวแต่อยู่ หน้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วขึ้นมาเลย ฝ่าน้ำเวลาแน่พี่น้องเนาะโดยแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจและก็ให้การติดตามตลอดมา จังนั้นก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อบ๊ายบายน้องนาง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โดย